สวัสดีค่ะครูเอ๋
สวัสดีค่ะครูมอน สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูเอ๋
ๆ แล้วก็ครูมอน
ในหน่วยเรื่องผักสดผลไม้อร่อยค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ผักแล้วก็ผลไม้ วันนี้ครูเอ๋และครูมอนมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่เอ๊ะจะเป็นเพลงอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ
เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดี เตรียมถ้วยจาน วางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบล็อกโคลีเราชอบบล็อกโคลีทำเป็นซุป มันดีต่อเธอ กินแล้วเธอร่างกายแข็งแรง มีพลังเล่นกันทั้งวัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบแครอทเราชอบแครอทมันดีต่อดวงตา ทำให้ฉลาดกว่าใคร หั่นให้ดีและเอาไปอบ จะได้กินเค้กแสนอร่อย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก ผักคมแสนอร่อย เธอมีแรง ไม่มีโรคภัย ผัดให้ดีช่างหวานอร่อย แล้วพวกเรามากินด้วยกัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย พวกเราชอบกินถั่ว พวกเราชอบกินถั่วกับอาหาร อร่อยจังเลย ต้มให้ดีในน้ำเดือดใส่แค่เกลือและพริกไทย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบอะโวคาโด เราชอบอะโวคาโดทำให้เรามีแรง และก็ยัง happy บดให้ดีในสลัด ใส่มะเขือเทศช่างเข้ากัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดีเตรียมถ้วยจาน วางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
อะไรกันบ้างคะเด็ก เพลงที่เด็กๆได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้ ในเพลงมีผักหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ แต่คุณครูเอ๋อยากรู้ว่า มีผักอะไรบ้างที่อยู่ในเพลงและอยู่บนโต๊ะของคุณครูเอ๋เด็กๆช่วยคุณครูเอ๋ดูได้ไหมคะ อะไรนะคะ ช่วยดูได้เรามาดูกันเลยค่ะ กะหล่ำปีมีในเพลงไหมคะเด็กๆไม่มี เอ๊ะแล้วผักอะไรดีนะ พริกหยวกมีไหมคะไม่มีเด็กๆช่วยครูเอ๋มองสิคะว่าในถาดที่ครูเอ๋เตรียมมามีอะไรอีกนะที่อยู่ในเพลง คะน้ามีไหมคะไม่มีเอ๊ะ อันนี้นะคะแครอทมีไหมคะมีใช่แล้วค่ะเด็กๆช่วยครูเอ๋ดูอีกนะคะว่ามีอะไรอีกเลย ตะไคร้มีไหมคะเด็กๆไม่มี เอ๊ะอะไรดีอะไรดีอะไรดี มะเขือเทศมีไหมคะมีใช่แล้วค่ะผักที่อยู่ทั้งในเพลงและอยู่ในถาดที่คุณครูเอ๋เตรียมมามีด้วยกัน2ชนิดก็คือ แครอทและมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ตอนนี้บนโต๊ะของคุณครูเอ๋มีผักและผลไม้มากมายหลากหลายชนิดเลยเด็กๆมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ แครอท ผักกาดขาว พริกหยวก กะหล่ำปี แตงโม แอปเปิ้ล ส้ม ข่า ตะไคร้ มะเขือเทศ ใบมะกรูด และ คะน้า เด็กๆมาช่วยครูเอ๋จัดกลุ่มผักและผลไม้กันดีไหมคะว่าเราจะสามารถจัดกลุ่มได้อย่างไรบ้างค่ะเรามาจัดกลุ่มผักและผลไม้ตามสีกันนะคะเริ่มจากสีแดง มีแตงโม มะเขือเทศ แอปเปิ้ล และ พริกหยวกสีแดง ต่อไป สีส้ม มี แครอท และ ส้ม ต่อไป สีม่วง องุ่น ต่อไปสีเขียวมี คะน้า พริกหยวกสีเขียว ใบมะกรูด และกะหล่ำปลี สีสุดท้ายสีขาวมี ตะไคร้และผักกาดขาวนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของผักและผลไม้แบ่งตามสีต่างๆเริ่มจากผักและผลไม้สีแดงช่วยในเรื่องของความจำและผิวพรรณที่สดใสค่ะ 2. ผักและผลไม้สีส้มมีวิตามินซีสูงเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงและช่วยให้ผิวพรรณสดใส 3. ผักและผลไม้สีม่วง ช่วยในเรื่องของการบำรุงตับและเส้นผมเงางามค่ะ 4. ผักและผลไม้สีเขียว ช่วยในการบำรุงสายตา ช่วยในการขับถ่ายให้คล่องและยับยั้งการเกิดริ้วรอย 5. ผักและผลไม้สีขาว ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคความดันโลหิต และโรคหัวใจ หลังจากที่เด็กๆรู้จักประโยชน์ของผักและผลไม้ตามสีต่างๆกันแล้วนั้น เด็กๆมารู้จักวิธีการล้างผักและผลไม้อย่างถูกวิธีกับคุณครูหม่อนกันนะคะ
ก่อนที่เราจะมาล้างผักแล้วก็ผลไม้นะคะ วันนี้ครูมอนมีวิธีการล้างผักแล้วก็ผลไม้มาให้เด็กๆ 5 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่า วิธีที่ 2 ล้างด้วยเบกกิ้งโซดา วิธีที่ 3 ล้างด้วยน้ำส้มสายชู วิธีที่ 4 ล้างด้วยด่างทับทิม และวิธีที่ 5 ค่ะ ล้างด้วยผงถ่านนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูหม่อนนำวิธีการล้างผักแล้วก็ผลไม้โดยวิธีที่ 1 มาฝากเด็กๆนะคะ ก็คือล้างด้วยน้ำเปล่านั่นเอง ขั้นตอนแรกนะคะครูหม่อนจะทำการล้างแครอทค่ะ นำแครอทนะคะ ลงไปล้างในน้ำเปล่า เด็กๆจะสังเกตเห็นมันจะมีดินหรือว่ารากนะคะ ให้เรานำออกแล้วก็ล้างให้สะอาดก่อน จากนั้นนะคะ เราก็สะบัดน้ำเบาๆ แล้วก็นำมาพักลงบนตะกร้านะคะ เพื่อให้ผักที่เราวางไว้เนี่ยสะเด็ดน้ำนะคะ ต่อไปค่ะครูหม่อนจะทำการล้างอะไรคะเด็กๆ แอปเปิลใช่ไหมคะ เราก็นำแอปเปิลลงไปล้างในน้ำเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ จากนั้นก็สะบัดน้ำออกเบาๆ แล้วก็นำไปพักลงบนตะกร้า เพื่อรอให้น้ำเนี่ยมันสะเด็ดนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ทั้งวิธีการล้างผักแล้วก็ผลไม้ มีวิธีการล้างที่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ล้างผักแล้วก็ผลไม้ได้ด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนที่จะจบกิจกรรมในวันนี้ครูมอนมีเกมที่สนุกสนุกมาฝากเด็กๆ 2 เกมนะคะ นั่นก็คือเกมจับคู่ผักที่เหมือนกัน แล้วก็จับคู่ผลไม้ที่เหมือนกัน ท่านผู้ปกครองสามารถสแกน QR code ด้านบน เพื่อให้เด็กๆเล่นเกมได้เลยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับผักผลไม้ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอในการจัดกลุ่มผักผลไม้ และวิธีการล้างผักผลไม้ที่ถูกวิธีส่งมายังกลุ่มไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูเอ๋แล้วก็ครูมอนขอจบกิจกรรมหน่วยผักสดผลไม้อร่อย ไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย